Hi everyone มีเสียงไก่ด้วย วันนี้กลับมาบ้านกินยำกุ้งตำกุ้ง ตำแบบปลาร้าปลาร้า มีพริกด้วย ดูดิ 20 เม็ดนะฮะ เดี๋ยวลองชิม พริก มันก็คือพริกอะนะ กุ้ง ตำใส่ปลาร้านัวๆเลยอะ เนี่ย น้ำปลาร้านะ กุ้งสุก เนี่ยอร่อย ลาวมาก น้ำปลาร้า แมงวันนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไร ขี้นั้นมากเลยนะ <laughs> กินเนี้ยอยากกินทับทิม10 บาท ชอบอ่ะ มันแบบ มันมีแบบความเป็นทับทิมทับทิมอ่ะเราชอบกินอันนี้มาก พี่ชอบน้ำเนี้ย เขาไม่ได้จ่ายให้เรานะ มันหวาน เหมือนน้ำแดงอ่ะ <laughs> คล้ายๆน้ำแดง แต่ไม่ใช่น้ำแดงนะฮะ นี่ กินกัน กุ้งกุ้งกุ้ง เนี่ย ปลาร้า ปลาร้าปลาร้าปลาร้า มะเขือเทศ เค็มดีจัง <laughs> ปลาร้าก้นขวดเนี่ย ปลาร้าสำเร็จรูป ตำกุ้งปลาร้านัวๆนะ พี่จะชอบเปรี้ยวๆกว่านี้ รู้สึกว่ามะนาวใส่สองเสี้ยวแล้วก็ยังไม่นั่นเลย นะ ปะ ปะ เนี่ย กุ้ง ใส่20 เม็ดเลยเนี่ย เธอคิดว่าเผ็ดไหมคอมเมนต์ดิ เธอคิดว่าเผ็ดไหม เธอจะรู้ว่าเวลาพี่กินอะไรเผ็ดๆ พี่จะเป็นอะไร <laughs> เป็นคำถามเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นคำถามที่แบบ มาตั้งคำถามตอบได้เลยนะเนี่ย เวลาพี่กินอะไรเผ็ดๆ พี่จะเป็นอะไรหลังจากนั้น หวานๆเลย <laughs> น้ำตาลบางเบิก <laughs> นี่กุ้ง นัวๆนะฮะปลาร้าแบบโอ้โห ดำมากเลย นัวนัวปลาร้า กินผักก่อนมีหอมผักชีไปเรื่อย ถ้าใครเป็น FC พี่จริงๆจะรู้ว่าเวลาพี่กินอะไรเผ็ดๆแล้วจะเป็นยังไง อย่างนี้พี่กินพริกให้ดูเลยนะเนี่ย พริกอะ อร่อย อร่อย <laughs> อีกอันอีกอัน เดี๋ยวดูอันที่มันไม่มี เรียกว่าอะไรนะ มันมีขั้วเลย เนี่ย พริกนะฮะพริกกินพริกเลย ก็พริกอ่ะ ก็พริกอ่ะ พริกอีกโอ้ไส้จะทะลุไหมเนี่ย กินกุ้ง ทั้งหมด20เม็ด20พริก20เม็ด มันอ่านเม็ดเนี่ยมันคือเม็ดแล้วแหละ พริก20ลูก สรุปว่ามันเป็นลูกหรือมันเป็นเม็ด หาพริกก่อนโอ้แสบท้องแสบท้องแสบท้องอ่ะ กุ้งแบบสวยๆเลยอะ ดู ป้อนป้อนแล้วนะ สักคำไหม ปลาร้าดูนัวนี่เอง เขาไม่ได้จ่ายเรากินเอง แม่ก็ตั้งข้าวโพดไว้ต้มไว้ ไฟก็เปิดซะแรงเลย เป็นไง แซ่บนะเนี่ย จริงๆน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะกินพริกไป2ขวด3ลูก3ลูก4ลูก5ลูกป๊าบ ก็ยังไม่มีความสะทกสะท้านเลยนะคะ ความแซ่บอยู่ตรงไหนความนัวอยู่ตรงไหน เนี่ย มะนาวก็ไม่มีความเปรี้ยวเลย ปกติอ่ะ โอ้พริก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 อยากกินพริก เดี๋ยวว่า เนี่ย พริกนะ กับกุ้ง ป้อนไหม เธอจะลองไหม ร้อนท้องวาบๆเลยตอนนี้ เผ็ดอะ กุ้งตัวสุดท้ายแล้ว ปลาร้าอย่างนัว ตัวสุดท้ายดู น้ำปลาร้าอย่างเยอะเลย ตัวสุดท้ายแล้วฮะ ร้อนท้องอ่ะ ร้อนท้องอ่ะ นัวเผ็ดดีเผ็ดไหม เธอดูสีหน้าพี่ว่าเผ็ดไหม <laughs> ดูสีหน้าพี่ว่าเผ็ดไหมกินพริก20 เม็ดอ่ะ คิดดูเลย ต้องลองตำกุ้งก็ตำเหมือนตำส้มตำแค่ใส่กุ้งลงไปแค่นั้นเองอ่ะแล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยใส่พี่ใส่อะไรลงไปบ้างฮะ ใส่หอมหัวหอมแดงอะไรเงี้ยทำเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะทำเหมือนกับ คล้ายๆยำแต่ก็ไม่ใช่ยำแต่ใส่ปลาร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง มันควรที่จะมีรสหวานกับรสเปรี้ยวตัดหน่อยนิดนึง รู้สึกว่ามะนาวน่าจะไม่เปรี้ยวมาก พี่เป็นคนชอบอะไรเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวๆวิตามินซีสูงๆอะไรเงี้ย เพราะมะนาวมันออกแบบเปรี้ยวแปลกๆอ่ะมันไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดอ่ะพี่ชอบเปรี้ยวปี๊ดๆอ่ะเวลาใส่อะไรมันจะแซ่บดี เขาเรียกว่า เขาบอกว่าใครที่แบบเบื่ออาหารหรืออะไรเงี้ยให้บีบมะนาว ใส่ปากแล้วเวลากินข้าวจะอร่อยเขาว่าอย่างนี้นะลองทำดูนะพี่ไม่แน่ใจว่า เฮ้ยบีบมะนาวใส่ปากมันจะมีความเปรี้ยวมันเหมือนเปิดต่อมรับรสหรืออะไรเงี้ยเวลากินข้าวก็จะกินข้าวอร่อยใครที่แบบผอมๆหรือว่าอยากเพิ่มน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยใครที่ยังเด็กๆที่แบบอยากกินข้าวอร่อยเงี้ยบีบมะนาวใส่ปากแล้วก็กินข้าวเขาบอกว่ามันจะอร่อยกินข้าวกินนั่นกินนี่อร่อยอะไรเงี้ย ลองไปทำดูนะที่ว่า น่าจะใช้ได้นะแต่ก่อนอ่ะพี่ก็ไม่เคยชอบอาหารเปรี้ยวๆนะ แบบว่า ไม่กินเปรี้ยว จะชอบกินเผ็ดๆเลย แต่พอโตขึ้นโตขึ้นอะไรมันก็เปลี่ยนได้ คนเรามันก็เปลี่ยนได้ ขนาดนิสัยคนเราก็ยังเปลี่ยนได้ใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนสมมติตอนเด็กๆโอ้โหแม่ทอดไข่ใส่น้ำตาลเนี่ยโอ้อร่อยมากชอบมากเลยมันหวานเนี่ยอร่อยมากใช่ไหมล่ะพอโตขึ้นเราก็จะเปลี่ยนความคิดใหม่น้ำตาลมันอาจจะทำให้เราอ้วนไหมนั่นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะพี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปด้วย แต่นี่ความนัวของปลาร้าเนี่ย ปลาร้าจริงๆ ปลาร้า นัวนัว ถ้ามีหนุ่มจีนนะคือแบบ จะนัวหนุ่มจีนมากเลยอะ นัวปลาร้าคือไม่ได้กินปลาร้ามาหลายวันนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยให้ไปถึงแสน subscribe นะหมดแล้วตอนนี้ คือกินพริกให้ดูเลยนะเนี่ยไปแล้วทุกคน bye bye